ชาวนนทบุรีมาอีกแล้วครับปรบมือครับปรบมือ
มาอีกแล้ว โอ้โห
คือเขาเป็นร้านอาหารตามสั่งที่ขายแต่เมนู ข้าวผัดครับ คุณดูตัววงเล็บเนี่ยขายเฉพาะข้าวผัดครับ
เออ
แล้วถ้าคนมาที่นี่ต้องกินอะไรลุงยุทธ
ข้าวผัดปลาสลิดเหรอครับ
ข้าวผัดปลาสลิดนี่ลุงยุทธแกดังปลาสลิดนะ
แล้วก็
อุ้ยดูหน้าตาดูกรอบมากลุงยุทธ
ต้องบวกด้วยไข่ดาวแฝด
หืม
นนทบุรีนนทบุรี
อะไรวะเนี่ย
นี่เป็นแดนโสภา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
อะไรอ่ะเออ
ปลุกใจกันไง
โอ้เดี๋ยวนี้คุณมีเพลงมงเพลงมาร์ชแล้วเหรอ
แล้วก็ต้องปลุกใจกันเรียกว่าเป็นเพลงมาร์ชชาวนนทบุรีแล้ว เพราะว่าคลิปนี้ครับเพื่อนๆ สำหรับชาวนนทบุรีมาอีกแล้วครับปรบมือครับปรบมือ
มาอีกแล้ว โอ้โห
ดื้อไม่ได้นะชาวนนทบุรีเนี่ยเขาก็จะโหวตเราออกจากพื้นที่หลายรอบแล้ว
ประท้วงหลายรอบแล้ว
ครับมาดู
เออ
คลิปวันนี้ครับเพื่อนๆครับผมไปเจอคอนเทนต์หนึ่งในโซเชียลมามันเป็นร้านอาหารตามสั่งครับเพื่อนๆครับร้านอาหารตามสั่งแปลกไหม
ครับผม ก็ไม่แปลกนะ
ไม่แปลก
เออ
เพราะร้านอาหารตามสั่งเนี่ยมันมีอยู่ทุกปากซอยทุกถนนทุกชุมชนอยู่แล้ว
โอ้ยทั่ วไปเลยอ่ะเออ
นะผมแต่ว่าร้านนี้ครับเขาอินดี้เข้าไปอีกสักนิดหนึ่งคือเขาเป็นร้านอาหารตามสั่งที่ขายแต่เมนู ข้าวผัดครับชื่อร้านของเขาคือเนี่ยชัดๆไปเลยเดี๋ยวนะผมอ่านให้ทุกคนฟัง
ร้านข้าวผัดลุงยุธนะครับเปิดมาพร้อมห้างเซ็นทรัลนะครับผมว่าน่าจะประมาณสัก10 ปีได้แล้วมั้ง อันดับหนึ่งก็คือข้าวผมใช้ข้าวหอมมะลิ 100% นะครับแต่ผมเลือกหุงแล้วก็เอาข้าวที่หุงแล้วเนี่ยแช่เย็นเพื่อให้เม็ดข้าวนี่มันร่วนแล้วก็ผัดง่าย อันดับแรกก็คือต้องปลาสลิดเพราะว่าปลาสลิดที่ผมใช้เนี่ยผมใช้มา 24 ปีแล้วก่อนหน้าที่ผมจะมาขายข้าวผัดผมก็ขายปลาสลิดมาก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้ามาแล้วถ้าไม่กินไม่สั่งก็ถือว่ามาไม่ถึงร้านผมก็
มีแต่ข้าวผัด แต่เป็นร้านอาหารตามสั่ง
กะเพรามีไหม
ไม่มี
ไม่มีหมูกระเทียม
เออ ไม่มี
ไอ้ผัดพริกเผา
ไม่มี เออ
ผัดคะน้าปลาเค็มไม่เอา
โอ้แล้วใหญ่เลย
ไม่เอาเลยเอาอย่างเดียวก็คือเมนู
ข้าวผัดไง
ข้าวผัดครับเพื่อนๆครับเขาขายแต่เมนูข้าวผัดครับทุกคนครับแล้วผมชื่อร้านของเขาคือร้านข้าวผัดลุงยุธครับ
ข้าวผัด
วันนี้ไปลองไหม
ครับผม
ร้านที่เขาขายแต่เมนูข้าวผัดเนี่ยมันคืออะไรวะอันดับแรกคือมันคืออะไร สองคือผมเชื่ออย่างสุดใจเลยว่าการที่เราทำอะไรอย่างเดียวโฟกัสอะไรที่อย่างเดียว
อ่า
ทำซ้ำๆทำตลอดแล้วทำหลายๆปีหลายๆปีเนี่ยแม่งจะคือจอมยุทธแล้วนะผู้ชำนาญการด้านข้าวผัดครับเพื่อนๆ
อ๋อเออ
เพราะเขาขายอย่างเดียวอ่ะเขาไม่ทำอย่างอื่นเลย
ใช่ ไม่เอาเลย
เขาไม่ทำเมนูอื่นเขาทำแต่เมนูข้าวผัดเพราะฉะนั้นร้านนี้น่าจะเป็นจอมยุทธด้านข้าวผัดครับเพื่อนๆครับผมเชื่ออย่างนั้นราคาเริ่มต้น40 บาทเองลองไหม
ลองลองลอง
ลองไหมวันนี้เดี๋ยวพาไปดูครับจอมยุทธทางด้านข้าวผัดว่าที่ร้านเนี่ยเขาเป็นยังไงลองไหมลองไหมคุณ
ลอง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 
ไปนะไปนะชาวนนทบุรีตามผมมา เดี๋ยวจะพาไป กลับรถเรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องวกเข้าซอยแจ้งวัฒนะเท่าไหร่26วะ เขาอยู่เนี่ย ใกล้ๆเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเลยครับเพื่อนๆครับเนี่ย เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะตรงปัญญาภิวัฒน์ราวๆตรงเนี้ยนะครับผมเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าซอยกัน แจ้งวัฒนะ ปากเกร็ด26ครับเพื่อนๆครับนี่ ไปเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อนๆครับ หนึ่งจอมยุทธที่เขาทำแต่เมนูข้าวผัดเลย อยากรู้จริงๆว่า รสชาติเนี่ยมันจะพิเศษขนาดไหนนะครับ ผมให้เพื่อนๆดูป้ายร้านก่อน
อ่า
ชัดเจนครับร้านข้าวผัดลุงยุธ วงเล็บคุณดูดิ คุณดูตัววงเล็บเนี่ยขายเฉพาะข้าวผัดครับ
เออไม่เอาอะไร <laughs> เอาแต่ข้าวผัด
ข้าวผัดอย่างเดียวขายเฉพาะข้าวผัดอย่างเดียว
เออ
แล้วเมนูอ่ะคุณปาดนะตั้งแต่ตรงนี้นะไปจนถึงตรงนู้นนะนำหน้าด้วยคำว่าข้าวผัดล้วนเลยครับ <laughs> ราคาเริ่มต้นก็คือข้าวผัดไข่ใส่ไข่2 ฟองนะลุงยุธขายแค่40 บาทครับ
เฮ้ย
40 บาท40 บาทอิ่มได้เลยมากินลุงยุธได้เลยกระโดดขึ้นมาราคาปกติก็พวกข้าวผัดกุ้งข้าวผัดหมูข้าวผัดแหนมข้าวผัดอะไรที่เราเคยเห็นนะข้าวผัดกุนชงกุนเชียงอะไรเงี้ย50 บาทครับ
เฮ้ย
ทุกคนครับ50 บาทลุงขอแค่นี้จริงๆมันคือร้านที่ รวมเมนูข้าวผัด adapt มาเรียบร้อยแล้วนะ
นั่นน่ะสิ
เมนูแบบ advance ของเขาจะมีเป็นเมนูข้าวผัดน้ำพริกเผากุ้งเมนูข้าวผัดน้ำพริกกะปิปลาทู
เออ
ข้าวผัดปลาอินทรีเค็มหอมเมนูข้าวผัดโบราณนะครับผมแล้วก็เมนูข้าวผัดปลาสลิด
อ๋อ
ราคาส่วนใหญ่ก็จะอยู่กระโดดเข้าไปที่มื้อนี้50ใช่ไหมตัวแพงก็จะเป็น55 บาทได้ครับที่ผมเห็นนะ
โอ้โหนี่แพงแล้วใช่ไหม
ตัวแพงเอาปูไหมข้าวผัดปู60 บาทครับลุงยุทธขอ60 บาทเมนูคร่าวๆมีเท่านี้ครับ
อา เออประมาณนี้
แล้วก็ add-on จะเป็น
อื้อฮือ
ไข่ดาวแฝดไข่เจียวกรอบไข่ดาวแฝดก็คือแบบมีไข่แดง2 ฟองอ่ะ
อา
ลุงยุทธขายใบละ10 บาทครับทุกคนครับ10
โอ้โฮ
บาท
เฮ้ยถูกนะ
10 บาทพวกปลาทรงปลาสลิดปลาทูทอดตัวละ25 บาทครับ
โอ้โฮ
ลุงยุทธแล้วผมเริ่มวันนี้ตอนที่เรามาตอนเที่ยงเป็นไง
อุ๊ยคนแน่นเลยนะ
โอ้โหตอนเที่ยงคือ
โอ้โฮเพียบเลย
คุณอย่าหวังว่าคุณมาแล้วคุณจะได้เข้านะเนี่ยเมื่อกี้นี้เนี่ยคุณเห็นป้ายไหมครับ
อา
คิวเต็มครับจะว่างหลังเที่ยง
โอ้โฮ
ลูกค้าประจำแกเต็มไปหมดครับพวกพี่ๆที่ทำงานออฟฟิศพวกพี่ๆที่ทำงานละแวกเนี้ยเต็มไปหมดครับอันนี้คือลูกค้าประจำลุงเลยลองเข้าไปคุยกับลุงยุทธไหม
โอ้โฮเพียบเลย อาลองดู
ลองเข้าไปคุยกับลุง
ถ้าที่บ้านนี่ประมาณสัก10 ปี
ก็เริ่มต้นก็คือมีแต่ข้าวผัด
ไม่ใช่เมื่อก่อนก็มีข้าวราดเป็นตามสั่งทั่วไป
อ๋อเป็นอาหารตามสั่งทั่วไปก่อน
แต่คราวนี้ผม มาปรับเปลี่ยนเพราะว่าพูดตามตรงคือยิ่งขายยิ่งขาดทุนเพราะว่า
ของเหลือ
ของเหลือ
วัตถุดิบเหลือ
วัตถุดิบเหลือข้าวที่เราหุงก็เหลือ
ทำไมต้องข้าวผัดอ่ะลุงยุทธ
เพราะข้าวที่ผมหุงเนี่ยผมหุงเสร็จแล้วผมควัก
เว้ยนี่ข้าวหอมมะลินะ
เสร็จ หอมมะลิ100%
หอมมะลิก็คือหุงเสร็จแล้วแช่ตู้เย็น
เคยผัดหุงแล้วมาผัดเละ ผัดไม่ได้มันแฉะมันนิ่มแช่เย็น
อ๋อ เก็บไว้ได้คราวนี้ข้าวไม่เสียแล้ว
เก็บ ไม่เสียสักเม็ดเลย
อ๋อเข้าใจแล้วว่าที่ขายแต่เมนูข้าวผัดเมื่อก่อนขายอาหารตามสั่งมันมีวัตถุดิบหลายอย่างข้าวก็เหลือเหลือเสร็จยังไงเสีย
อา เสียอา
บูดให้เป็ดให้ไก่กินคราวนี้ก็เลยเอาข้าวแช่ตู้เย็นเฮ้ยขายข้าวผัดจี้
เออ
ข้าวมันแช่ตู้เย็นได้แม้แต่เม็ดเดียวก็ไม่เสีย <laughs> ไม่เสีย
ไม่ โอ้โฮเอาๆๆ
แล้วถ้าคนมาที่นี่ต้องกินอะไรลุงยุทธ
ข้าวผัดปลาสลิดเหรอครับ
ข้าวผัดปลาสลิดนี่เฮ้ยลุงยุทธแกดังปลาสลิดนะ
แล้วก็
อุ้ยดูหน้าตาดูกรอบมากลุงยุทธ
ต้องบวกด้วยไข่ดาวแฝด
ไข่ดาวแฝดลุงยุทธขาย
10 บาท
10 บาทครับ
อ๋อ
ไข่เบอร์3 2 ลูกใช้ไข่เบอร์ 3
อ๋อใช้ไข่2 ฟอง
ไข่2 ฟอง
อ๋อ
ไข่ทั่วไป2 ลูกลุงยุทธขาย10 บาท
เออ
10 บาทเลย10 บาทเลยก็คือคนมาที่นี่คือหนึ่งคืออันดับขายดีอันดับหนึ่งคือข้าวผัดปลาสลิด
ใช่
แล้วอันดับสองอ่ะลุงยุทธ
ก็ข้าวผัดพริกเผา
ข้าวผัดพริกเผา
จะเป็นกุ้งจะเป็นปลาสลิดจะเป็นหมูเป็นไก่เป็นอะไรก็ได้
อันดับสามข้าวผัดปูไหม
ข้าวผัดโบราณ
ข้าวผัดโบราณว่ะอ่ะสามอันดับนะชี้เป้านะลองไหมวันนี้ผมเอาหมดอะผมกวาดหมดอะไหนๆมีแต่ข้าวผัดเริ่มตั้งแต่ข้าวผัดไข่เลย2
อ๋อ ลองน่าสนใจ
ฟอง40 บาทอยากรู้ว่าแค่มีแต่ไข่แต่ลุงยุทธทำรสชาติเป็นไงแล้วก็ไข่แฝด2 ฟอง10 บาท
2 ฟอง เออถูกไปไหน
วันนี้ที่ผมมาครับเพื่อนๆครับเลขที่ออกคือ49คลิปนี้ลงแล้วผมจะเร่งลงให้เร็วที่สุดเลย
อ่า
เราลัดคิวกันมาเลยขึ้นมาเลย
ลัดคิวไปเลย
เพื่อนๆลองคอมเมนต์ซิว่าตอนที่ผมลงคลิปไปแล้วเพื่อนๆตามมาเนี่ยมันเหลืออีกกี่วัน
<laughs>
แต่อันนี้ครับนับถอยหลังอีก49วัน
เออ อ่า
หยุดยาวยาว90วัน11ธันวาคม68ถึง9มีนาคม69เปิดขาย10มีนาคม69 I have long holiday ครับ
อืมใช้พื้นที่แบบ <laughs> เต็มที่นะ <laughs> เขียนแบบเต็มที่อ่ะ
ก็2ป้ายเลยอะเนี่ยเรียกว่ากระจายข่าวไปด้วย
ครับผม
ไม่ได้กระจายแค่ช่องผมนะเมื่อกี้นี้ลูกค้ามาก็ให้ถ่ายไปบอกเพื่อนๆหมดนะถ่ายไปส่งไปในกลุ่มไปในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอ้โห อ่า
เฮ้ยแกเป็นร้านแบบขวัญใจพี่ๆออฟฟิศนะ
อ่าใช่ใช่อ่า
แล้วสมมติคลิปนี้ลงน่าจะพอมีเวลาอีกนิดนึงใครที่อยากตามมาคุณตามมาลิ้มลองได้เลยครับผมร้านข้าวผัดลุงยุธครับทุกคนครับ
ครับผม
หยุด90วัน อันนี้คือข้าวผัดของลุงยุธครับแต่ละอันนี่ น่ากินไหมเฮ้ยน่ากินนะคุณ
น่ากิน
แต่ละตัวเอาดูดิข้าวผัดน้ำพริกกะปิปลาทู
โอ้เฮ้ยดี
มันไม่ใช่ว่าข้าวผัด basic ธรรมดาธรรมดานะข้าวผัดหมูข้าวผัดไก่อะไรอย่างงี้นะข้าวผัดหมูข้าวผัดไก่ก็มีแต่ว่าพวกเมนู advance เนี่ยข้าวผัดปูอย่างงี้นะผมหน้าตาน่ากินมากครับทุกคนครับและราคาผมบอกเลยว่าโคตรของโคตรจะดีครับผมคุณดูจานนี้ก่อนเลยเริ่มต้นเลยทีละจานเลยตัวนี้คือข้าวผัดไข่ครับเพื่อนๆครับจานนี้ราคา40
เออ ใช่ ดี
บาทใส่ไข่2ฟองนะใส่ไข่2ฟองนะถ้าเพื่อนๆอยากเพิ่มไข่ดาวลุงยุทธขอ10
โอ้
บาทแต่เอาไข่ไปเลย2ฟอง
เอออันนี้ได้เยอะจริง
เนี่ยอันนี้2 ฟองนะอ่ะเนี่ยไข่แดง1ไข่แดง2เห็นไหมเนี่ยอันนี้คือไข่ดาว10
อ่า
บาทครับเพื่อนๆครับแล้วไข่ดาวลุงยุทธน่ากินมากอ่ะคุณดูดิ
โอ้โห น่ากิน
โคตรน่ากินครับไข่ดาวลุงยุทธน่ากินมากเลยอ่ะผมโปะไปเลยด้วยปึ๊บ
กรอบเลยอ่ะเออ
คุณดูดิน่ากินมากครับเพื่อนๆครับ
น่ากินเลยแหละ
น่ากินมากครับเพื่อนๆอ่ะผมลองนะ
อ่า
ลองชิมครับเพื่อนๆครับนี่ แล้วดูคุณดูปริมาณข้าวกันดิ นี่ครับทุกคนครับก็คือผัดมาแบบไม่แฉะไม่แฉะแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปไม่ได้แห้งแบบดีดๆกระทะอันเนี้ยไม่ได้ถึงกับขนาดแบบขึ้นคัดอะไรเหมือนพวกร้านข้าวผัดจีนขนาดนั้นนะทุกคนนะนี่ข้าวผัดไข่อย่างเดียวไป ตัวข้าวนุ่ม
อืม
ไม่แฉะ
อ่า
ไม่แห้งกินกำลังดีได้ความนุ่มนะครับผมแล้วก็รสชาติเนี่ยมันมีกลิ่นของไหม้กระทะกลิ่นไข่ไหม้กระทะเล็กๆเล็กๆเล็กๆแต่รสชาติปรุงมาพอดีเป๊ะครับเพื่อนๆ
อืม
หลักๆคือความละมุนความนุ่มของข้าวความหอมไข่หอมกลิ่นกระทะไหม้เล็กๆแล้วนี่บีบมะนาวเพื่อนๆผมว่าต้องบีบมะนาว ดูพริกน้ำปลาอันนี้มันเชฟตะกิวชัดๆพริกน้ำปลาขึ้นมาแบบนี้ครับนี่พริกน้ำปลาลุงยุธตักได้เลยทุกอย่างบริการตัวเองนะนี่นะนี่ครับทุกคนครับนี่แบบนี้ บับเข้าไป โอ้โหคำนี้ โอ้โหมิติดีดขึ้นมาเลยอ่ะพริกน้ำปลาบีบมะนาวนี่คือจบเลยกินกับไข่ดาวกรอบๆเนี่ยโอ้โหไข่ดาวนี่คือ
ไข่ดาว
ให้ตายเถอะลุงยุธแต่ใช้น้ำมันแบบท่วมๆเลยนะ
เออ
น้ำมันท่วมๆมันก็เลยได้ไข่ texture มาแบบนี้ครับ กรอบแบบนี้กรอบทุกอนูเลยเป็นข้าวผัดราคา40 บาทที่อร่อยครับเพื่อนๆดูข้าวไม่แฉะไม่แห้งจนเกินไปอันนี้คือข้าวผัดไข่นะขยับมาขายดีอันดับหนึ่งของเขาเลยเมนูขายดีอันดับหนึ่งของที่ร้านกับเมนูข้าวผัดปลาสลิดทอดทั้งตัวครับทุกคนครับจานนี้ราคา50 บาทก็คือข้าวผัดไข่ไหม
อ่า
หลักๆมันก็คือข้าวผัดไข่แล้วก็โปะปลาสลิดข้างบนมาหนึ่งตัวแบบนี้แต่ว่าเครื่องเคียงก็ใส่มาจัดมาให้นะวิธีกินผมแนะนำเลย ผมว่ายังไงก็ต้องมีมะนาว ฮะ ลงไปแล้วก็พริกน้ำปลา คุณใส่แบบนี้
ใส่ไปเลย
ใส่ครับทุกคนครับอันนี้ข้าวผัดปลาสลิดแล้วดูปลาสลิดเขาดิ โอ้โหกรอบว่ะ
เออ
เบนซ์แกเป็นสไตล์แบบกรอบๆว่ะคำนี้เลย ข้าวราดพริกน้ำปลาบีบมะนาวแล้วก็ปลาสลิดโปะมาข้างบนแบบนี้ ตัวปลาสลิดคือทอดมาแบบกรอบฟูแล้วก็รสชาติไม่เค็มจนเกินไปเนี่ยคุณต้องน้ำปลา อย่าแบบนี้นิดนึง มะนาวแต่งหน่อย มับเข้าไปแบบนี้
อืมปลาก็กรอบอร่อยมาก
มันคือธรรมดามากเลยนะข้าวผัดไข่กับปลาสลิดทอดฟูๆกับกรอบแต่รสชาติทุกอย่างคือลงตัวรีวิวข้าวผัดก็คือเหมือนข้าวผัดเมื่อกี้เลยข้าวผัดไข่ที่มันมีความนุ่มของเม็ดข้าวหอมไข่แล้วก็กลิ่นกระทะน้อยๆมาจางๆไม่ได้รบกวนกลิ่นของเครื่องปรุงต่างๆและอันนี้คือทีเด็ดเลยปลาสลิดแบบเนี้ยของลุงยุธคือทอดมาแบบเนี้ยเพื่อนๆดูนะ
หืม
กรอบเป็นเลเลย
กรอบเลยอะ
กรอบเลยขยับต่อมาขายดีอันดับ2ของที่ร้านตัวนี้คือข้าวผัดน้ำพริกเผาครับเพื่อนๆครับท็อปปิ้งคุณสั่งได้เลยคุณจะเอากุ้งคุณจะเอาหมูคุณจะเอาไก่คุณจะเอาปลาข้าวผัดพริกเผาปลาสลิดได้ไหมลุงยุทธ
อ่า
ได้ครับ
ได้ก็ขอ
เข้ากันดีเลย
จานนี้กุ้ง5ตัวนะเพื่อนๆนะให้ดูเป็นกุ้งขาวแบบนี้นะ โปะมา5ตัวแบบนี้ราคา55 บาทครับเพื่อนๆครับผมลองเปล่าๆก่อนนะผมว่าข้าวเปล่าๆนะข้าวผัดน้ำพริกเผา
อันนี้ไม่ต้องปรุงอะไรเลยอะ
อันนี้คือเข้มหมดแล้วอันพวกนี้เป็นข้าวผัดบ้านๆที่รสชาติละมุนแต่อันนี้คือรสชาติเข้มข้นมาเลยครับเนี่ยคุณดูสีดิอันนี้คือสีชัดเจนเลยพริกเผาชัดเจนเลยครับเพื่อนๆครับ อันนี้โดนผมเลย เนี่ย
อืม อันนี้ครบรสมากถ้าใครชอบรสแบบเข้มข้นหน่อยนะรสจัดๆอันนี้เลย
อืม
อันนี้อร่อยจริง
อา
อันนี้อร่อยจริงตัวต่อไปครับเพื่อนๆครับตัวนี้คือข้าวผัดโบราณอันนี้คือขายดีอันดับ3ของที่ร้านลุงยุทธเป็นคนพูดเอง1คือปลาสลิด2 คือข้าวผัดน้ำพริกเผา
อา ครับผม
3คือข้าวผัดโบราณครับข้าวผัดโบราณก็สีมันจะเข้มขึ้นมาจากไอตัวซีอิ๊วหวานหน่อยซีอิ๊วดำหน่อยผมไม่รอแล้วผมไปเลย
อาใช่
ผมรู้เทคนิคแล้วร้านลุงยุทธแล้วเครื่องเคียงเขาก็มีให้แต่ละจานไม่เหมือนกันนะบางจานใส่พริก3สีบางจานไม่ใส่บางจานมีต้นหอมบางจานมีหอมแขกอันเนี้ยก็คือประดิษฐ์ประดอยมาเรียบร้อยครับเพื่อนๆครับ ข้าวผัดโบราณครับทุกคนครับจานนี้ราคา50 บาท หอมไข่ไอตัวนี้คือได้ความเข้มของกลิ่นซีอิ๊วมากลิ่นซีอิ๊วดำเข้ามาแล้วก็บีบมะนาวราดพริกน้ำปลาได้เปรี้ยวตัดกลิ่นมะนาวตัดกลิ่นน้ำปลาก็คือรสชาติครบๆแบบนี้ครับทุกคนครับเป็นรสชาติแบบบ้านๆแต่พอดีลงตัวเลย หมูเหมือก็ไม่ได้พิเศษครับแต่ลงตัว หมูมาแบบหมูหมักนุ่มๆอ่ะไม่ได้แบบหมูสดจากตลาดอ่ะ
อา
นุ่มๆมาได้ feel นุ่มๆเลยไข่ฟูอ่ะเพื่อนๆไข่ฟูแบบไม่มีเหลือเนื้อไข่แล้วอ่ะ นะครับผมขยับมานี่
อา
จานนี้มึงว่าเท่าไหร่อ่ะคุณดูเนื้อปูคุณดูปริมาณเนื้อปูก็คือไม่ได้ซุกไว้ก็คือโปะมาข้างบนแบบนี้ปริมาณเนื้อปูจานนี้ราคาเท่าไหร่
70-80อะ
70-80ลุงยุทธขอ60ครับเพื่อนๆครับ60
โอ้
บาทแพงสุดแล้วอันนี้คือแพงสุดในร้านแล้วข้าวผัดปูคุณดูเนื้อปูแบบนี้ลุงยุทธขอ60 บาททุกคน
อาเหมือนเดิม
มะนาว อันนี้นะอันนี้นะ เนื้อปูมาแบบนี้นะ ไปครับ ข้าวผัดไข่โรยปูมาด้านบนกลิ่นเนื้อปูหอมพอประมาณไม่ได้หอมมากแต่ว่าให้มาเต็มๆแล้วเป็นรสชาติที่มันลงตัวแบบพอดีเป๊ะ
อย่างนั้นก็ซื้อ อืม
ข้าวนุ่มหอมไข่
ไม่แข็ง
เออ
โรยปูราคาดีจบครับเพื่อนๆครับจบเลย
สบาย
ตัวนี้ข้าวผัดปู
อา
ราคา60 บาทนะผมมีเหลืออะไรไหมที่ผมยังไม่ได้ชิมโอ้ยนี่เต็มๆเขาคือข้าวผัดน้ำพริกกะปิปลาทูทอดเป็นตัว55 บาทครับทุกคนครับ
เฮ้ยปลาตัวหนึ่งเลยนะ
ปลาทูทอด1ตัวแบบนี้ผมลองตัวข้าวผัดเปล่าๆนะนี่ ให้ดูสีสันก่อน ให้ดูสีสันก่อนเนี่ยแล้วความขึ้นคัดประมาณหนึ่งนะคัดคือกลิ่นของความหอมกระทะ กลิ่นไหม้อะเล็กๆเล็กๆครับทุกคนครับ อันนี้คือข้าวคลุกกะปิแบบที่เอาไปผัดในเวอร์ชันรสชาติอ่อนๆครับทุกคนครับกลิ่นกะปิไม่ได้เด่นเป็นกลิ่นเป็นรสชาติแบบน้ำพริกกะปิรสชาติครบรสครับเพื่อนๆครับนี่ มับ
อืมชอบอันนี้
รสชาติครบรสอันนี้บีบมะนาวนิดนึงนี่กินครบๆบีบมะนาว ปลาทูแกะมาให้เรียบร้อย
แก่แล้ว <chuckles> แก่แล้วด้วยประเด็นน่ะ
ทุกอย่างนี่ใส่เข้าไปแบบนี้นี่ครับเพื่อนๆครับคำนี้ไปครบๆ รสชาติดีเลยครับทุกคนครับกับปลาทูหอมกลิ่นปลาทูแล้วก็ผัดก็คือรสชาติแบบครบรสแบบน้ำพริก อร่อยเลย
นิดๆหน่อย
อร่อยเลยองค์ประกอบอะไรมีครบนะของความเป็นข้าวคลุกกะปิขาดกุนเชียงอย่างเดียวกุนเชียงบางที่ข้าวคลุกกะปิก็ไม่มีกุนเชียงกับหมูหวานเนี่ยไม่มี
ๆใช่ อา ผมไม่มีเลย
นอกนั้นคือครบเลยเพื่อนๆ
โอ้โฮเนี่ย
รวมๆคร่าวๆของร้านลุงยุธข้าวผัดลุงยุธผมเห็นจากโซเชียลมาผมคิดว่าที่ตามมาเลยเนี่ยด้วยความที่มันมีความน่าสนใจตรงที่มันเป็นร้านอาหารตามสั่งที่ขายแค่เมนูข้าวผัดอย่างเดียวแล้วผมคิดว่าการทำอะไรที่มันอย่างเดียวเนี่ยทำอย่างเดียวทำซ้ำๆทำตลอดแค่อย่างเดียวโฟกัสแค่อย่างเดียวเนี่ยมันต้องออกมาดี
นั่นน่ะสิเออ
แน่ๆแน่ๆผมใช้คำว่ามันเกินความคาดหมาย
เกินเยอะเลย
ข้าวผัดบ้านๆ แต่ลงตัวทุกอย่างครับเพื่อนๆครับข้าวนุ่มข้าวหอมหอมไข่หอมกลิ่นกระทะเล็กๆครับผมใครอยากตามมาที่นี่ชื่อชัดเจนก็คือร้านข้าวผัดลุงยุธ
เออ เออ ครับ
อยู่ที่ซอยแจ้งวัฒนะ 26 ใกล้ๆเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเวลาเปิดปิดมีทั้งหมด2ช่วง 10 โมง จนถึงบ่าย 2ช่วงหนึ่ง
อา
10 โมงถึงบ่าย 2 1ช่วงอีกช่วงหนึ่งคือ
ครับผม
4 โมงจนถึง 1 ทุ่ม
อา
คุณตามมาได้เลยเวลาเปิดปิดตามที่บอกพิกัดตามที่บอกใครอยากตามมา คุณตามมาได้เลยยังพอมีเวลาคุณตามมาได้เลย
ครับผม
นะผมคร่าวๆประมาณนี้ไหลเป็นกินข้าวกันลุงแกก็ปิดร้านแล้วด้วยในตอนนี้ก็ดูดิ
เริ่มปิดแล้ว โล่งแล้วไง
มีแค่มึงกับกู
เออ
เมียกูแล้วก็ลุงยุทธ <laughs> 4 คนเมียลุงยุทธแกก็กลับไปทำงานแล้วครับผมไปไปครับรบกวนลุงยุทธครับกินข้าวกันเพื่อนๆดีมาก